จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า เก้า หก สี่ ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิต เรื่อง เป็นทุกข์เพราะสามี ชื่อสมมุติ พึ่ง พึ่งแต่งงานมาสิบหกปีแล้ว แต่ชีวิตของพึ่งในการมีครอบครัวนั้น ไม่ค่อยจะมีความสุข เพราะสามีของพึ่ง นอกใจพึ่งตลอดมา หากไม่ไปติดพันอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็จะต้องไปติดอยู่กับอีกคนหนึ่ง คือเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆ และทำให้พึ่งนั้น ท้อใจกับการ ที่จะต้องมีชีวิต ร่วมอยู่กับผู้ชายแบบนั้นมาก แต่พึ่งก็ไม่สามารถ ที่จะทำอะไรได้เลย นอกจากร้องไห้ แล้วก็อดทนไปวันๆ สามี หาเงินได้เท่าไหร่ ก็ไม่เคยให้พึ่งเก็บไว้เพื่อใช้จ่าย ในครอบครัว แต่เงินที่สามีหาได้มานั้น หายไปไหนหมด โดยที่พึ่งก็ไม่เคยรู้ ว่าเงินเหล่านั้น ไปไหน พึ่งต้องหาเลี้ยงลูกๆ และรับผิดชอบทุกอย่างในครอบครัว มาโดยตลอด และช่วงนี้ พึ่งก็ขายของไม่ค่อยดี ก็เลยอยากจะมาไขรหัสชีวิต เพื่ออยากจะรู้ว่า เกิดอะไรขึ้น กับชีวิตของพึ่ง และสิ่ง ที่พึ่งต้องเผชิญ มาโดยตลอดนั้นเกิดจากกรรมอะไร ที่พึ่งเคยทำเอาไว้ เพราะพึ่ง ก็อยากจะแก้ไข ในส่วนที่ติดขัดอยู่ เมื่อได้ไขรหัสชีวิต จึงรู้ได้ว่า ในอดีตชาติ ผึ้ง เคยเป็นผู้ชาย และผึ้งเคยสร้างกรรมให้กับพี่ชายของตน โดยการเล่นชู้กับพี่สะใภ้ของตน ทำให้พี่ชายเสียใจมาก และไม่อาจ ที่จะมีชีวิตที่มีความสุขต่อไปอีกได้เลย เมื่อรู้ถึงเหตุนั้น พี่ชายของผึ้งในชาตินั้น เป็นทุกข์ใจ จนชีวิตของเขา สิ้นสุดลง ไม่เคยมีความสุข ในชีวิตคู่อีกเลย และส่วนตัวของผึ้งเองในชาตินั้น ที่ได้เคยก่อ กรรมอันรุนแรงกับพี่ของตน โดยการล่วงละเมิดต่อภรรยาของพี่ชาย ก็ได้เป็นทุกข์ใจ จนต้องกินยาฆ่าตัวตาย ผึ้ง กลับมาเกิดใหม่ในชาตินี้ วิบากกรรมเก่า ที่ผึ้งเคยทำร้ายครอบครัวของคนอื่น จึงส่งผล ให้มีคนแวะเวียนเข้ามา ทำร้ายทำลายความสุขในชีวิตครอบครัวของผึ้งมาโดยตลอด การที่ผึ้ง แย่งชิงความรักของผู้อื่น จึงส่งผลให้ ผู้อื่นมาแย่งชิงความรักของผึ้งมาโดยตลอดเช่นเดียวกัน การที่ผึ้ง ได้สร้างความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ให้แก่พี่ชายของตน ส่งผลให้สามีตน ได้สร้างความทุกข์ทนทรมานลำบากใจ แสนสาหัสไว้กับผึ้งเช่นเดียวกัน และที่ผึ้ง ขายของไม่ค่อยดี เพราะผึ้งนั้น มีเด็ก ที่ได้แท้งไปถึงสี่คน และจิตของเด็กเหล่านั้น ยังตามก่อกวนชีวิตของผึ้ง ทำให้ทำมาค้าขาย ติดติดขัดขัดในช่วงนี้ และจิตวิญญาณเด็กเหล่านั้น เขาก็ต้องการ การไปเกิด เพราะเด็กแท้งจะไม่มีใครทำพิธีให้ได้ไปเกิด นอกจากส่งบุญให้ และเขาก็มีกรรมเป็นของของตน เขาจึง วนเวียนอยู่เช่นนั้น จึงส่งผลกระทบ กับครอบครัวของผึ้งค่อนข้างมาก ในหลายรูปแบบ ของกรรมต่างๆที่ส่งผลมา กรรมทั้งในอดีตชาติ กรรมทั้งในปัจจุบันชาติ ทำให้ผึ้งนั้นเกิดความทุกข์มากมาย จึงได้แนะนำไปว่า ให้ผึ้งทำบุญตัดกรรม ขออโหสิกรรม เพื่อให้ผ่อนหนักเป็นเบา จากนี้ไปให้มันใส่บาตรทำบุญ สร้างกุศลบารมี และอธิษฐานจิต ขอบารมีจากบุญที่ทำนั้น คุ้มครองครอบครัวแห่งตน เพื่อชีวิตจะได้อยู่เย็นเป็นสุขมากเพิ่มขึ้น ขอให้อานิสงส์บุญนี้จงส่งผลให้ผึ้ง ได้รับความสุขสมหวังในชีวิตจากนี้ไป